สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าจั่งใดก็คือต้องถามที่มาที่ไปก่อน
ชื่อแจนค่ะ
ชื่อแกนเนาะ
จ้ะชื่อแจน
ปกตินี่คนสิฮ้องว่าจั่งใดแม่แกนเหรอ
อั่นแม่แจนค่ะแม่แจนจ้ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ซึ่งเป็นสายปฏิบัติเนาะค่ะเนาะ
จ้าเป็นสายปฏิบัติจ้ะ
สายปฏิบัติ ค่ะ สายสร้างว่าทั่วไปเนาะได้ข่าวว่าไป
แม่นจ้ะเป็นสายสร้างจ้ะ
ไปเฮ็ดวัดเฮ็ดวาก็ไปสร้างหั้นสร้างนี่หลายบ่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้ะจ้ะ
ค่ะ โอ้ ดีใจค่ะ ที่ได้รู้จักแม่แกนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แต่ก่อนก็โห คือว่าแต่ก่อนนี่ฉายามาคือว่าสามตัวเป๊ะบ่พลาดแท้ค่ะ เนาะ
ก็เมื่อปีสี่แปดเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
ก็งวดจั่งใดก็บอกเพิ่นอยู่ดอก
อืม
บอกสี่ศูนย์สี่
ค่ะ
จ้า แต่ว่ามันบัดออกอิหยังบุ ห้าศูนย์สี่ติ
อ๋อค่ะ เอาก็ถือว่าเข้าเด้อค่ะ
จ้า
ถือว่าเข้า
จ้า
เนาะ
จ้า
ถือว่าเข้าเพราะว่าอันนี้ก็ตามธุดงค์พระอาจารย์มาเนาะ
จ้า ตามธุดงค์พระอาจารย์ลิ้นค่ะ ตามธุดงค์พระอาจารย์ลิ้น
ค่ะ ค่ะ
จ้า
โอ้ ก็เป็นบุญของทางช่องนำเด้อค่ะ Pon Pharui นำค่ะ ที่ได้รู้จักแม่แก่นเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ เพราะว่าก็สิมีลูกศิษย์ลูกหาก็คนนับหน้าถือตาหลายเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ โอ้ เป็นบุญค่ะ เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้มาพบมาพ้อกันเนาะ
จ้า
เขาเจ้าว่าคันบ่มีบุญสัมพันธ์นี่บ่ได้เห็นกันเดะเนาะ
จ้า จ้าจ้า
เนาะ
จ้า
บัดนี้ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้ก็สวดมนต์นำกันจนดึกเนาะค่ะ ค่อยกลับ
จ้า
ได้
แม่นจ้ะ
ค่ะ ข้อสำคัญนี่คือได้ข่าวว่าฝันดีซั้นเดะเดี๋ยวนี้ค่ะ
จ้า
เว้าปันเอฟ
ฝัน ฝันดี
ซีเราฟังแหน่ค่ะ ว่าจั่งใดแหน่ค่ะ เป็น
เอ่อ เมื่อคืนฝันว่าไปกับยายเฒ่าสองยาย ไปกลางทุ่งนา
ค่ะ อืม
บัดนี้น้ำก็ท่วมทุ่ง
อืม
บัดนี้ปลาข่อใหญ่ตัวบักใหญ่เท่าพี้ล่ะ
ค่ะ
นอนเอ็งเล็งอยู่
ค่ะ
ก็ขอเป็นเว้าอีสานเนาะเพราะว่าคนอีสานเนาะ
ค่ะ มันค่อยชัดเจนเนาะมันค่อยคักเนาะ
จ้า เป็นคนอีสาน
ค่ะ
บัดนี้ก็นอนเอ็งเล็งอยู่ก็เลยไปกอดเอา บัดเป็นปลาแม่ไข่จ้า
ค่ะ
ปลาแม่ไข่ใหญ่
ค่ะ
ก็เลยกอดมาใส่เจ้าของจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เอ้า ปลาปลาซั้นก็เลยบอกยาย ยายเฒ่าสองยาย เอายายซั้น คือบ่เอาปลาก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็บ่เห็นปลา ก็เลยเอาตีนไปเขี่ยปลาขึ้น เป็นปลาเข็งจ้า
ค่ะ ค่ะ
สี่ตัวน่ะเป็นปลาเข็ง ก็เลยปลาเอาตีนไปเขี่ยขึ้น
ค่ะ
นี่เด้ยาย ปลาสี่ตัวเอาเถอะแม่ว่าซั้น
ค่ะ
บอกเพิ่นเอา
ค่ะ
จ้า บัดนี้บัดปลาจั่งใดปลาสี่ตัวเขี่ยขึ้นมาแล้วบัดไปอาบเกลือคือจั่งปลาย่างแหมจ้า เป็นปลาย่าง
ค่ะ อ๋อ ๆ
ย่างไว้แล้ว
ค่ะ
เอ้า อั่นปลาจั่งใดในขี้ตมเอาขึ้นมาแล้วเป็นปลาย่างมันคือแปลกแท้ก็เลยว่าจั่งซี้จ้า
อา
ในฝันเมื่อคืนนี้จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยฝันจั่งซี้ล่ะจ้า
อืม โอ้ อ้าว
ในฝัน
ได้ ได้ ได้ปลาเข็งแม่นบ่คะนี่
แม่นได้เทิงปลาเข็งกับปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนได้ตัวหนึ่ง
ปลาช่อนได้ตัวหนึ่ง
จ้า แต่ว่าปลาเข็งนั่นได้สี่ตัว
ปลา ปลาเข็งสี่ตัว
จ้า
ปลาช่อนตัวหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้าจ้า
ปลาต่างปลาก็ต่างมีเกล็ดเนาะ
นั่นล่ะ จ้าจ้า
เนาะปลาเข็งนี่ก็มีเกล็ดเดะ
จ้า
ปลาข่อก็มีเกล็ดคือกันบัดนี้พี่น้อง
จ้า จ้า แต่ว่าก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสองใบเมื่อวานนี่นอนรอพระอาจารย์
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามันสิมาตรงกันบ่ค่ะลอตเตอรี่กับ
จ้า อั่น
ซื้อลอต
จัก
ซื้อลอตเตอรี่ได้ตัวใดคะลอตเตอรี่
อันนี้ ลอตเตอรี่นั่นได้ห้าเก้าสี่จ้า
ห้าเก้าสี่
จ้า
โอ้
นั่นล่ะ
ผู้เฒ่าสองคนนี่เดะ ผู้เฒ่าแม่ยายสองแม่ยายนี่
อันนี้
เก้า เก้าสองบ่
เก้ากับอันบ่รู้คือกันเนาะว่าสิเป็นเก้าสองหรือตัวใดเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ แต่ละ
ในในฝัน
แต่ละที่ฝันแบบนี้แม่แก่นนี่สิคิดว่าเป็นตัวใดค่ะ อ่า เอาเฮาเป็นแนวทางซื่อๆดอกค่ะ
อัน
เฮาก็
แม่นบ่จ้ะ
ค่ะ แม่นถูกผิดก็บ่ได้ว่ากันดอก ห่ามัน
อัน
ฟลุกเด้ ห่ามันเป็นจังหวะของเฮาเนาะ
คัน คันฝันจั่งซี้ก็ส่วนมากก็มันก็สิถูกเลขเนาะ
ค่ะ
ก็สิบอกเลขเขาเจ้าถูกแต่ว่าอั่นก็ยังบ่ทันได้แน่ใจว่าเป็นตัวใด
ค่ะ
จ้ะ
แต่ถ้าฝันลักษณะนี้คือว่ารอรับทรัพย์ได้เลย
จ้ะ แม่นจ้ะก็คือเพิ่นแม่นจ้ะ
เอาให้ว่าฝันดี บ่ได้อุ้มไว้แล้ว
แม่นจ้ะจ้ะ
แล้วปลาก็ตายไว้แล้ว
ปลานี่ตายไปแล้วแม่จ้ะ
แถแถมปิ้งท่าพร้อมกินเลย
แถม ปิ้ง แม่น
<laughs> เนาะ
แม่นจ้ะปลาเข็งนี่ปิ้งแล้วปลาข่อก็บ่ดิ้นวางโขลูอยู่เอามากอดใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ล่ะ
เออ โอ้แสดงว่าอยู่คักแล้ว
จ้ะก็คิดว่าอยู่คักแล้วล่ะจ้ะ
อ่า เลขสามตัวซื้อลอตเตอรี่ยังก็
นี่ล่ะ เลขอันห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่เด้อค่ะพี่น้อง แสดงว่าตายแล้วตัวนี้จั่งใดก็อยู่หมัดแล้ว
จ้ะนั่นล่ะซื้อไว้ จ้ะนั่นล่ะนี่ล่ะ
เนาะ โอ้ค่ะ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีเนาะ
จ้ะ จ้ะแม่นก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีจ้ะ
ค่ะ
จ้ะงวดที่แล้วนี่ก็ฝันดีก็ก็ฝันลักษณะนี้ล่ะ
ค่ะ
ก็บอกลูกศิษย์ซื้อเลขอย่าไปซื้อตอนอื่นเด้อซื้อตอนเที่ยง
โอ้ ซื้อตอนเที่ยง
มันสิเที่ยงว่าซั้น
โอ้ มันสิบ่เป๋หน้าเป๋หลัง
แม่นมันสิบ่เปหน้าเปหลังก็เลยว่าซื้อตอนเที่ยงก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ถามว่าซื้อตัวใดพี่ว่าซั้นแต่ว่าก็ไปวัดครูบาลินนั่นล่ะ
ค่ะ
ไปวัดครูบาลินวันที่สิบห้า
ค่ะ
เจ้าย่าจันเพิ่นได้บอกเพิ่นก็มาอั่นก็คล้ายๆมีในหูนี่ล่ะ
ค่ะ โอ้ ให้ว่ามากระซิบบอกเลยแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นมา แม่นไปหาคน
ค่ะ
ไปหาคนเพิ่นได้ว่า ให้กินหมากกลับไปบ้านนี่ให้กินหมากผู้ละสามคำ
ค่ะ
อย่าเอาเกินสามคำเอาสามคำ
อืม
บัดนี้ไปบัดไปหาคน
ค่ะ
บัดนี้อีนางคนหนึ่งอีนางหลาคนหนึ่งพี่บุ๋มน่ะก็เลยบ่ได้ยินคือได้บุ
อืม
ก็เลยบ่ไปกินหนาบหมากนำหมู่
อืม
ปู่เลยว่ามันมีเหตุและผลอยู่เด้เนาะว่าซั่น
อืม
มาหาคน
เออ
ได้กินหมากนี่สี่คน
อา
สามคำเพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ค่ะเออ
จั่งว่าปากเป็นหยังฮึเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ
อืม ค่ะ
ก็เลยตีเป็นศูนย์แล้วเนาะปากมันสึกมันกลม
เออ ค่ะ <chuckles>
จ้าได้บอกลูกศิษย์แค่นั้นล่ะ
อืม
จ้าก็ได้ว่าก็ซื้อเอาศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านั่นล่ะซื้อตอนเที่ยงก็ว่าจั่งซี้จ้ะ
ค่ะ
จ้า
โอ้ ก็แสดงว่าได้รับศูนย์
นั่นล่ะ
ได้รับทรัพย์ศูนย์สี่เนาะ
ได้รับศูนย์สี่
ค่ะ
จ้าก็บ่ได้ได้ผู้ละหลายดอก
โอ้ ค่ะ
ก็ได้ผู้ละอั่นอันเขาเอิ้นเท่าใดสองหมื่นสามหมื่นเท่านี้ล่ะจ้าเพราะว่าบ่ให้โลภเนาะ
อืม ค่ะ ๆ
อันมันเป็นดาบสองคมเนาะก็บ่ให้โลภ
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้เผื่อใจไว้นำ
ค่ะ
จ้าก็มีแค่นี้ล่ะจ้า
อืม ค่ะ เนาะ ก็ถือว่าปู่ย่าเพิ่นก็สอนดีเดะ
จ้า
สายญาณพญานาคนี่เพิ่นบ่ให้โลภอยู่แล้ว
จ้า จ้า
หนึ่งแล้วก็ให้ หมั่นสร้างเนาะหมั่นสร้างหมั่นค้ำชูศาสนาเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะ
แต่ว่าตอนตอนมานี่ก็ว่าแม่นปู่องค์ดำล่ะมาต้อนรับอยู่ท้องฟ้า
ค่ะ
เห็นเป็นนั่นนั่นนั่นก็โพสต์ไว้ให้ลูกศิษย์เบิ่งอยู่ดอก
ค่ะ
เป็นนั่นรูปคือจั่งปู่องค์ดำนี่
อืม ค่ะ
อันอันอันอยู่ข้างหลังเพิ่นก็สิเป็นก้อนอยู่จั่งซี้คือจั่งหอบเงินนี่ล่ะมาให้
อืม ค่ะ
จ้าเห็น้
โอ
ก็แต่ว่าก็บอกลูกศิษย์สองคนว่าเบิ่งปู่องค์ดำมา
ค่ะ
มาปรากฏกันให้เห็นก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ
จ้าแต่ก็เว้ากับลูกศิษย์อยู่เมื่อคืนว่ามื้อนี้พระอาจารย์สิย่างสำบายสิบ่มีแดด
ค่ะ
ก็ว่าจั่งซี้ล่ะจ้า
โอ้ค่ะ
ฝนสิตกปรอยๆคือน้ำมนต์ก็ว่าจั่งซี้
โอ้ให้ว่าโอ๊ย เว้าแล้วขนคิงลุก ขนเอ่อ
จ้า
ขนคิงลุกเลย
จ้าก็เว้า
ก็เป็นตามนั้นเนาะ
แม่นก็เป็นไปตามนั้นก็เลยเอาคือเว้าแล้วก็ได้มารอรอพระอาจารย์นั่นขี่รถออกมาก็บ่คิดว่าเพิ่นสิย่างเร็วขนาดนี้
เออ ค่ะ
ก็มารอก็ได้ให้
มื้อนี้
แม่น
ถือว่าย่างเร็วเป็นพิเศษเดะ อากาศดีเนาะ
จ้า จ้า
อากาศดี
แม่นจ้ะแม่น
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่นล่ะจ้าก็มีเท่านี้ล่ะจ้า
โอ้ตอน
เนาะ
ตอน ตอนที่ว่าเห็นปู่องค์ดำมารอรับนี่ก็คือ
ฝนตกปรอย
ฝนตกปรอยๆมื้อเช้านี้เลยแม่นบ่คะ
ๆจะรอรอประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองนี่ล่ะโทรตอนโทรหาพี่พรน่ะจ้ะว่าถึงใดแล้ว
โอ้ค่ะ โอ้ ที่ว่าส่ง location ให้
แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้ยว่าแม่นไผเดะน่ะ ยังบ่รู้ซ้ำเดะว่าเป็น
จ้าให้น้อง
แม่ <laughs> ว่าเออเออ
ให้น้องสาวโทรว่าจ้าให้น้องสาวโทรจ้ะ
โอ้
ว่าฮอดไสแล้ว
โอ้ยสิได้เมมเบอร์ไว้อยู่ซั้นน่ะ
จ้านั่นล่ะนั่นล่ะจ้า
อืม ค่ะ เห็นโทรถามว่าส่ง location ดูสูส่ง <laughs> ให้ไอ้สุพารวยส่งให้อะนะ
จ้า ก็ได้สิ จ้าได้สิไปรออยู่อันนั้นวัดอันวัดถ้ำวัดไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะวัดวัดไอหลักเมืองแสนแสนไอ้วัดหลักวัดหลักเมืองแสนคำวัดพระอาจารย์สุริยาเพราะว่าอยู่วังสะพุงนี่จ้ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
จ้าหั่นล่ะ
โอ้
ก็สิเข้าอันสิเข้าไปบอกเพิ่นว่าอาจครูบาอาจสิบ่ได้แวะนำวัดจั่งซี้แหมจ้าก็สิไปบอกเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
จ้า
เพราะว่าพักเป็นจุดเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นว่าคันมาใกล้พี่ก็อันอันนิมนต์อันครูบาเข้ามาพักในวัดก็ได้เด้อว่าซั่นหนูแจนเพิ่นว่า
ว่า ค่ะ ค่ะ
ได้สิไปบอกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ เอาบัดนี้ก็สิ
ก็สิจ้า
เพราะว่าได้ข่าวนำลูกศิษย์ลูกหาก็สิ โอ๊ย บ่ได้น้อยหน้าต่ำตาผู้ใดเดะเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ก็คือว่าบ่ได้เป็นสองรองไผคือกันนะ ก็เลยอยาก
เออ
รู้จักแม่แกนไว้เนาะค่ะเราก็สิได้
จ้าสาธุสาธ
มีแนวดีดีหรือว่ามีข่าวบุญก็ได้ฝากบอกได้เด้อค่ะเด้อค่ะ
ุ จ้าสาธุสาธ
ฝากบอก เอฟ ซีแฟนช่อง
ุ
เพราะว่า เอฟ ซี แฟนช่อง Pon พารวยมีแต่ผู้ใจดีๆเด้อแม่แกน
จ้าวันที่สามสิบนี่กะอันหลวงปู่หลวงปู่อีกอยู่วัดหนึ่งก็ว่าหลังจากหนูแจนไปธุดงค์มาแล้วนะวันที่สามสิบให้หนูแจนกลับมาที่เวียงวังแล้วให้ให้ถวายอันให้ถวายเครื่องเก้าเปิดดวงให้ลูกศิษย์หมดทุกผู้ทุกคนเด้อว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้อันอันว่านลูกศิษย์หมดทุกผู้ทุกคนเปิดเปิดให้เพิ่นวันที่สามสิบหลังจากเจ้าของไปจาริกธุดงค์มาว่าซั่น
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็อันจุดธูปให้เพิ่นเด้อซั่นหลวงปู่เพิ่นบอกมาจ้ะ
ค่ะ
ก็ได้ได้ออกมาเดินธุดงค์นำเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ
ค่ะโอ้ สาธุเอาบุญนำกันเนาะแม่แจ่นเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางฝากตอน
จ้า
เอฟ ซี แฟนช่องถูกผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
จ้า จ้า
เจ็ เจ็ดเก้าสี่บ่ฮะ
บ่จ้า
ยังก็
ห้าเก้าสี่
นานเปลี่ยนของคนเราได้ปรับเปลี่ยน
จ้า
ห้าเก้าสี่ค่ะ
จ้าห้าเก้าสี่
เอาขอบคุณแม่แจนหลายๆอีกเทื่อหนึ่งค่ะ สาธุสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า